สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในแต่ละวันเราจำเป็นต้องทำกิจกรรมมากมาย การแต่งกายที่เหมาะสมจะช่วยให้ทำกิจกรรมได้สะดวก และเป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นนะคะ ดังนั้นการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่มีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ การแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง สวมใส่สบาย ซักทำความสะอาดได้ง่าย เพราะต้องสวมใส่บ่อยๆ โดยอาจจะเลือกสวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น เมื่อเด็กๆต้องทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน เช่น การทำการบ้าน อ่านหนังสือ นั่งเล่น หรือดูโทรทัศน์ค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลาเข้านอนนะคะ เด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆที่ใส่สบาย เนื้อผ้ามีความอ่อนนุ่มและมีสีอ่อน เด็กๆจะได้นอนหลับได้สบายนั่นเองค่ะ การแต่งกายเมื่อไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆควรแต่งกายชุดนักเรียนที่สะอาดเรียบร้อย และถูกต้องตามแบบที่โรงเรียนกำหนด ทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนะคะ จะสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีขาว ที่มีการปักอักษรย่อชื่อโรงเรียนที่หน้าอกเสื้อ ถ้าเป็นนักเรียนชายจะนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นสีอื่นที่โรงเรียนกำหนด เก็บชายเสื้อใส่ไว้ในกางเกง คาดเข็มขัด สวมถุงเท้าและรองเท้านักเรียนให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนหญิงจะใส่กระโปรงจีบสีน้ำเงินยาวคลุมเข่า สวมถุงเท้าสีขาวและรองเท้านักเรียนสีดำให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย เวลาที่เด็กๆไปเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายนะคะ เด็กๆควรเลือกสวมใส่ชุดที่เคลื่อนไหวได้สะดวก ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ เช่น เสื้อยืดแขนสั้นกับกางเกงขาสั้น หรืออาจจะเป็นกางเกงขายาวนะคะ ที่เป็นเอวยางยืด และควรสวมถุงเท้าและรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ การแต่งกายเมื่อไปเที่ยว สำหรับสถานที่เที่ยวนะคะ ก็มีมากมายหลายที่เลย แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างแค่ 3 ที่นะคะ ที่แรกเลยก็คือทะเล การแต่งกายเมื่อไปทะเลเด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆ เช่น เสื้อแบบไม่มีแขนนะคะ กางเกงขาสั้น สีสันสดใส และทะเลเนี่ยมีอากาศร้อนใช่ไหมคะ เราก็ควรจะสวมหมวก สวมแว่นตาเพื่อป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อไปเที่ยวสวนสัตว์ เด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้สะดวก เช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้นหรือขายาว และใส่รองเท้าที่ไม่คับ หรือหลวมเกินไปนะคะ เพื่อให้เราเดินได้สะดวกค่ะ และสุดท้ายนะคะ การแต่งกายไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญ เช่น พระบรมมหาราชวัง วัด ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ควรแต่งกายให้สุภาพ ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงหรือกระโปรง ใส่เสื้อคอปิดมิดชิด ผู้ชายสวมเสื้อเชิ้ต นุ่งกางเกงแบบสุภาพ ใส่ถุงเท้าและรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทายค่ะ ข้อแรกนะคะ การแต่งกายเมื่ออยู่บ้าน เราควรแต่งกายตามหมายเลขใดคะ คำตอบก็คือหมายเลข 1 นั่นเองค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อไปสถานที่สำคัญ หมายเลขใดคะ คำตอบก็คือ หมายเลข 3 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อไปเที่ยว เราควรแต่งแบบใดคะ คำตอบก็คือหมายเลข 2 นั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆ จะเลือกเครื่องแต่งกายได้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ